รีวิวชุดน้ำปิด Deepcool แอล เอส เอส อี Series ดีไซน์เท่ไฟ RGB สวย คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับชุดน้ำระบบปิดค่ะกับ Deepcool แอล เอส เอส อี Series นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียบหรูไม่เหมือนใครแล้วไฟ RGB ก็สวยมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นชุดน้ำขนาด สอง ตอนและก็ สาม ตอนนะคะ จะมีให้เพื่อนๆเลือกถึง สอง สีก็คือสีขาวและก็สีดำค่ะ จุดเด่นของเจ้าตัว แอล เอส เอส อี Series นะคะ ก็คือ Water Block ของเขาเนี่ยเป็นกระจกทำให้สวยมากๆเลยนะ รวมไปถึงยังมีเทคโนโลยีค่ะที่ทำให้การใช้งานนานมากขึ้น ใส่เข้ามาในชุดน้ำนะคะของทาง Deepcool อีกด้วยค่ะ ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวครีมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ มาดูที่ขนาดของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ชุดน้ำสามตอนเนี่ยจะมีชื่อรุ่นว่า แอล เอส เจ็ดสองศูนย์ เอส อี ค่ะ ส่วนชุดน้ำสองตอนจะมีชื่อรุ่นว่า แอล เอส ห้าสองศูนย์ เอส อี นั่นเองนะคะ ทั้งสองขนาดเนี่ยจะมีให้เลือกสองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ แต่ว่าสีขาวจะมีคำว่า ดับเบิลยู เอส ต่อท้ายด้วย ในส่วนของพัดลมนะคะ จะเป็นพัดลมไฟ RGB ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลทั้งคู่เลยนะ วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ตัดกับใบพัดสีขาวนั่นเองค่ะ ส่วนสายเชื่อมต่อที่ให้มาก็จะเป็น สี่ พิน พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ สาม พิน เอ อาร์ จี บี ค่ะ ถัดมาก็คือหม้อน้ำนะคะ ซึ่งจะมีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลค่ะ ก็ถือได้ว่าหนาพอสมควรเลยนะ ในส่วนของฟิล์มระบายความร้อนนะคะ ก็มีความถี่มากๆเลย จะช่วยให้การระบายความร้อนดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ water block ของเขาเนี่ยออกแบบมาได้สวยมากๆค่ะ โดยจะเป็นกระจกนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมเลยค่ะ เวลาที่เพื่อนๆใช้งานนะคะ ตรง water block ของเขาเนี่ยจะมีไฟ RGB ด้วยค่ะ ซึ่งไฟ RGB ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดูมีมิติมากๆเลย แถมเรายังสามารถที่จะ sync ไฟ RGB นะคะ เข้ากับพัดลมได้ด้วย ใครที่ต้องการแต่งคอมให้สวยๆ ตัวนี้เนี่ยคิมบอกได้เลยค่ะ สวยมาก ในส่วนหน้าสัมผัสของเขานะคะ จะมีการติดตั้งซิลิโคนมาให้ด้วย ก็เรียกได้ว่าสะดวกในการติดตั้งมากๆเลยค่ะ และสายน้ำของเขาเนี่ยก็จะเป็นสายถักนะคะ ซึ่งสายถักนอกจากจะสวยแล้วนะ ยังมีความทนทานมากกว่าสายยางแบบปกติอีกด้วย ความยาวของสายนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลค่ะ รุ่นที่มีตัว ดับเบิลยู เอช ต่อท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดน้ำสีขาวทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าใครชอบสีขาวตัวนี้เนี่ยคิมบอกได้เลยว่าสวยมาก การติดตั้งของ Deepcool แอล เอส เอส อี Series นะคะ สามารถติดตั้งกับซ็อกเก็ตใหม่ๆได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่า เอ เอ็ม ไฟว์ นะคะ ซึ่งในกล่องนะคะเขาบอกหมดเลยค่ะว่าวิธีการติดตั้งติดตั้งยังไง sync ไฟ RGB ยังไงนะคะ ครีมเชื่อเลยค่ะว่าถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนสามารถติดตั้งเองได้อย่างแน่นอน ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีสายที่ใช้เชื่อมต่อพัดลมแล้วก็ไฟ RGB มาให้ในกล่องเลยค่ะ และในส่วนสเปคของ Deepcool แอล เอส เอส อี Series นะคะ ความเร็วรอบสูงสุดของปั๊มน้ำจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนความเร็วรอบสูงสุดของพัดลมจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีค่ะ ค่า Airflow นะคะ ก็จะอยู่ที่ แปด สิบห้าจุดแปดห้า ซี เอฟ เอ็ม ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเอาความร้อนของ ซี พี ยู อยู่แน่นอนนะคะ และสิ่งที่ครีมชอบมากเลยของชุดน้ำ Deepcool นะ ก็คือเขามีเทคโนโลยี Anti Leak นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทาง Deepcool นะคะ ก็จะช่วยลดแรงดันที่อยู่ในหม้อน้ำค่ะ ลดโอกาสรั่วซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Deepcool แอล เอส เอส อี Series นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาชุดน้ำนะคะ เพื่อตกแต่งคอม หรือว่าระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู คิมก็ขอแนะนำสองตัวนี้เลยนะ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ของเขานะคะ ดูหรูหราแล้วก็พรีเมียมสุดๆเลยค่ะ และสิ่งที่ครีมชอบนะก็คือมีไฟ RGB ที่สวยแล้วก็มีมิติอีกด้วย ซึ่งจะมีให้เพื่อนๆเลือกถึงสองขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำสองตอนค่ะ ที่ใช้งานทั่วๆไป หรือว่าใครต้องการที่จะ overclock ชุดน้ำสามตอนก็จะตอบโจทย์มากกว่า และที่สำคัญนะคะ ชุดน้ำระบบปิดของทาง Deepcool เนี่ยเขายังมีเทคโนโลยี Anti Leak มาให้ด้วยนะ ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของชุดน้ำนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจ Deepcool แอล เอส เจ็ดสองศูนย์ เอส อี นะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น แอล เอส ห้าสองศูนย์ เอส อี ดับเบิลยู เอช นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า ไลน์ at เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ